สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมงาน Open House ของเทคนิคอุบลกันค่ะ ที่บูธแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ บรรยากาศภายในงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แดดร้อนมาก แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าวิไลเรานะคะ มีพัดลมตัวใหญ่มากค่ะ พร้อมบริการทุกคน นี่ก็จะเป็นบูธของเราเองค่ะ แผนกของเราจบไปมีงานทำแน่นอนค่ะ ตัวอย่างเช่น ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาระบบสารสนเทศ โปรแกรมเมอร์ และนักออกแบบกราฟิกค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูผลงานของพี่ๆปวสกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นฟาร์มอัจฉริยะค่ะ
โห น่าทึ่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ชิ้นที่ สอง ของเรานะคะก็จะเป็นโรงเพาะเห็ดอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของพี่ๆปวสเหมือนกันค่ะ ชิ้นที่ สาม ค่ะ แปลงปลูกผักไฮโดรโปนิกแนวตั้งอัจฉริยะ ตัวนี้มีระบบไหลเวียนน้ำทำให้สะดวกในการปลูกผักมากยิ่งขึ้นเลยค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่แวะเวียนมาที่บูธของเรา เรามีโดรนให้ทดลองใช้งานด้วยค่ะ และยังมีหุ่นยนต์รถถังติดกล้องอัจฉริยะ ให้น้องๆทดลองบังคับเล่นอีกด้วยนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักพัฒนาระบบเครือข่าย วันนี้พี่ๆมีตัวอย่างมาให้น้องๆได้รับชมกันค่ะ หรือใครอยากเดินสายเป็นโปรแกรมเมอร์ หรือออกแบบเว็บไซต์เป็นของตัวเอง พวกเรามีตัวอย่างเว็บไซต์มาให้น้องๆได้รับชมกันด้วยค่ะสำหรับน้องๆที่แวะเวียนมาบูธของเรา เรามีพวงกุญแจ สาม ดี ที่แผนกของเราออกแบบเองด้วยค่ะ วิทยาลัยของเรามีหลากหลายสาขาให้เลือกตามความสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook หรือเว็บไซต์ของวิทยาลัยได้เลยค่ะ มาร่วมเป็นครอบครัว ยู ที ซี ด้วยกันเยอะๆนะคะ เรารอคุณอยู่